Playstyle เนี่ยมันค่อนข้างพร้อมในการเล่นอยู่แล้วนะครับ ที่ผมเล่นคือใส่ finisher ตอนแรกเรารู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แล้วลองมาใส่ marksman นะครับ ตอนแรกมีใส่ Hog ไปด้วยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ รู้สึกมันติดหนืดมาก แต่พอมาใส่ไอ้ marksman เนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ การปั่นก็ ผมว่ามันยังแพ้ตัวอื่นๆอยู่ อาจจะด้วยค่าพลังด้วยที่มันยังไม่สูงมากนะครับ เนี่ยพวก shot power พวก long shot finishing มันยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ต่อให้ใส่ใส่ ค่าเค็มไปแล้วก็ตาม นะครับ ดังนั้นเนี่ย คือผมเลยมองว่าถ้าแฟนเชลซีหรือว่าใครที่ชอบการ์นาโชมากๆซื้อมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ผมว่ามันอัพอยู่แล้วแหละ ให้มันเป็น skill อ่ะห้าแต่ที่เหลือเนี่ยไม่รู้นะครับ ให้กลางๆไว้ก่อน หก คะแนน ยังไม่พร้อมเล่นขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าอัพอัพนิดหน่อยก็น่าจะพร้อมแหละ